นี่นี่นี่ทุกคนที่นี่คือชาจมูก หรือว่าชา Nose Tea ยอดฮิตที่ทุกคนต้องลองเลยนะคะ อย่างชาครีมชีสชาผลไม้ ที่นี่เขาคัดมาให้เน้นๆจุกๆกันเลยนะคะทุกคน และคีมีโปรเด็ดๆมาบอกค่ะ เพื่อนๆ แค่สมัครสมาชิก ONESIAM วันนี้ รับฟรี Cash Coupon ห้าสิบ บาท ใช้ที่ร้านชา Nose Tea ได้เลย หรือใช้ช็อปที่ร้านอื่นๆ ที่ร่วมรายการก็ได้ค่ะ ความฟินแบบนี้เป็นสมาชิก ONESIAM ง่ายๆ แค่เพียงดาวน์โหลด ONESIAM SuperApp แล้วลงทะเบียนให้เรียบร้อย สแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือกดที่ลิงก์ใน description ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ Cash Coupon มูลค่า ห้าสิบ บาทมาค่ะ เราก็กดใช้ได้เลย ซึ่งใช้ได้กับหลายร้านที่ร่วมรายการเลยนะ ส่วนแก้วนี้ Nose Tea Signature หอมมาก หอมมัน หอมละมุน หอมไปอีก สูตรเด็ดแบบนี้อยากให้ลองกันค่ะ น้องชาจมูกเขียว Nose Tea อร่อย นอกจากนี้สมาชิกใหม่ยังได้สิทธิพิเศษอีกมากมายตามนี้เลยค่ะ เป็น ONESIAM Member ได้ง่ายๆ แค่เพียงดาวน์โหลดและลงทะเบียนใน ONESIAM SuperApp สแกนและดาวน์โหลด หรือกดในลิงก์ใน description ได้เลยนะคะ